ครัวบันนี่ค่ะ วันนี้จะมาสอนหาเงินจากราดหน้ากระทะเล็กราดหน้าหมูนุ่มไส้กรอกค่ะ ขายแค่กระทะเล็กๆนะคะทำเงินได้แบบร้อยกว่าบาทถึงสามร้อยบาทเลยค่ะ ขายแค่เวลาสองกระทะก็พอ นี่นะคะ เอาแป้งข้าวโพดนะคะสองช้อนนะคะผสมกับน้ำหนึ่งทัพพี แล้วก็น้ำมันหอยไข่ไก่นะคะรสดีนิดนึง แล้วก็ซอสปรุงรสพริกไทยค่ะ ใส่น้ำมันงาด้วยนะที่จริง แล้วก็ใช้เบกกิ้งโซดาค่ะทำเป็นซอสหมักหมูนุ่ม แล้วก็หมักหมูสามร้อยกรัมค่ะน้ำซุปนะคะ เราจะใช้น้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็กระเทียม ที่จริงจะใส่แค่ฟ้าไทยสักช้อนหนึ่งก็ได้น้ำซุปที่แบบเอามาทำได้อร่อยแล้ว แต่ว่าถ้าใครจะใส่โครงไก่ด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็เตรียมแป้งข้าวโพดเอาไว้นะคะ สามช้อนโต๊ะละลายน้ำไว้นิดนึงค่ะ ใส่ไม่หมดนะคะ อันนี้ก็มาเตรียมเส้น เส้นใหญ่เนี่ยเอาสำหรับที่ผัดซีอิ๊วได้ ทำราดหน้าได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมันเละนะคะ แล้วก็เอากระเทียมมาผัดเลยค่ะ หมูที่หมักแล้วประมาณสักสามชั่วโมงนะคะ เอามาผัดเลยค่ะ เทพวกเครื่องปรุงออกสักครึ่งนึงนะคะ เอามาใส่ไว้ครึ่งนึง ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึงค่ะ อย่าใส่เยอะ ทุกอย่างอย่าใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเค็มนะคะ ต้องเผื่อความเค็มด้วย เอาน้ำซุปมาใส่ทั้งหมดเลย ผักต่างๆค่ะ แล้วก็พอเริ่มเดือดนะคะ ให้เอาแป้งข้าวโพดที่เราละลายน้ำไว้มาค่อยๆเท ไม่ต้องเทหมดนะคะ อย่าเททีเดียว ค่อยๆเทแล้วค่อยๆคนให้ดูความหนืดตามที่เราต้องการค่ะ เราก็จะได้ราดหน้าหมูนุ่มแบบนี้สำหรับพร้อมขายแล้วค่ะอ๋อ รสชาติความเค็มก็อาจจะเติมเกลือ เติมซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงได้ แต่ต่ายอาจจะไม่เติมซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วดำเนี่ยคือไปใส่ในเส้นแบบคลุกให้มันสวยแล้ว แล้วออกมาเนี่ยค่ะ พอมันเข้ากันนะคะ เขาก็ดูแบบสีสวยเอง อันนี้คือราดหน้าหมูนุ่มของเราค่ะ ต้นทุนคร่าวๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หนึ่งกระทะก็จะทำได้ประมาณหกที่ ถ้าขายที่ละห้าสิบบาทก็จะขายได้สามร้อยบาทเลยนะคะ ต้นทุนต่อกระทะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทค่ะ กำไรต่อกระทะนะคะ ถ้าทำแบบนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากทำแบบประหยัดต้นทุนนะคะ ก็ตัดพวกโครงไก่ไส้กรอกข้าวโพดอ่อนแครอทออกนะคะ จะได้กำไรอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทต่อกระทะเลยนะคะ ลองดูค่ะ